ปรึกษาและสนทนาธรรม หัวข้อที่ แปดสิบสี่ ความสงบของจิตในขั้นสมถกรรมฐาน เป็นพื้นฐานให้เกิดวิปัสสนาปัญญา
การปฏิบัติด้วยการบริกรรมภาวนาก็ดี การปฏิบัติด้วยการยกจิตขึ้นพิจารณาอะไรก็ดี เช่นพิจารณากายคตาสติ พิจารณารูปนามก็ดี หรือกำหนดจิตทำสติตามรู้ความคิดก็ดี การปฏิบัติตามแบบดังที่กล่าวมาจุดมุ่ง ก็เพื่อทำจิตให้เป็นสมาธิขั้นสมถะ เมื่อสมาธิขั้นสมถะไม่มี สมาธิไม่มี ฌานก็มีไม่ได้ ในเมื่อไม่มีฌานคือการเพ่งดูจิตและอารมณ์ ปัญญาก็มีไม่ได้ ปัญญาก็คือความคิด ถ้าเมื่อความคิดไม่มี สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ วิชาความรู้แจ้งก็มีไม่ได้ หรือวิปัสสนาก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสงบของจิตในขั้นสมถกรรมฐานจึงเป็นพื้นฐานให้เกิดวิปัสสนาปัญญา